สวัสดีครับอาวุโสทุกท่านนะครับ เจอกันทุกวันพุธนะ 19 นาฬิกายังอยู่ในทุกวันพุธก็จะเป็นหัวข้อปกิณกธรรม นะเป็นหัวข้อที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับพระอาวาสสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะวันนี้เราก็ยังศึกษาอยู่ในพระโอวาทของพระอาจารย์จี้กงไขหลักจิตของมูลนิธิรัศมีธรรมนะครับ อื่นก็ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของฟ้าเบื้องบนพระคุณของพระอาจารย์ บารมีธรรมท่านธรรมธิการรองธรรมธิการเมตตาส่งเสริมจากท่านเถรสื่ออาวุโสทุกท่านช่วยกันชี้แนะวันนี้เราก็มา อยู่ในตอนต่อจากคราวที่แล้วนะตอนนี้ชื่อว่าเสมอต้นเสมอปลายจึงเรียกว่าดี นะบทนี้ทำให้เราเข้าใจถึงความเป็นเสมอต้นเสมอปลายว่าการกระทำอะไรก็ตามเนี่ยคงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างสม่ำเสมอนี่เรียกว่าดี พระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเอ๋ย วันเวลาผันผ่านเลยมาจนถึงวันนี้เจ้าดำเนินงานทำทุกขณะผ่านร้อนผ่านหนาวจิตใจยังเป็นสุขอยู่หรือไม่ ทุกขณะจิตที่สำนึกคุณต่อฟ้าดินยังคงตราตรึงอยู่ในดวงใจหรือไม่ ทุกขณะหลักธรรมเที่ยงแท้ยังคงชัดเจนอยู่ในการปฏิบัติบำเพ็ญหรือไม่ แม้ว่าวันเวลาจะผ่านไปแต่จิตใจยังคงเสมอต้นเสมอปลายจึงเรียกว่าดี บำเพ็ญธรรม เน้นที่จิตใจอ่อนหวานน้อมสำรวจตนส่งเสริมผู้อื่นปฏิบัติธรรมด้วยปณิธานใจอันมุ่งมั่นมิผันแปรจึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างแท้จริงนี่คือสิ่งที่พระอาจารย์ได้เมตตาต่อพวกเรานะครับความเสมอต้นเสมอปลายก็เป็นหนึ่งในไตรลักษณ์ นะแก้ววิเศษ3ประการที่เราได้รับมาในตอนกราบรับวิถีธรรมการเสมอต้นเสมอปลาย ในลักษณะของไตรลักษณ์ก็คือลัญจกรที่จากจุดแรกจนถึงจุดสุดท้ายนะจุดแรกจนถึงจุดสุดท้ายพูดถึงการตั้งแต่วันแรกที่เราได้กราบรับวิถีธรรม ความมุ่งมั่นตั้งใจ ไม่แปรผันเปลี่ยนแปลงแม้จะมีอุปสรรคมากมายอย่างไรก็ตามนะพระอาจารย์ให้เมตตาให้ทบทวนดู3อย่าง 1เราผ่านร้อนผ่านหนาวตลอดเวลาเส้นทางที่เราได้ปฏิบัติบำเพ็ญตนมานั้นเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างมีความสุขไหม หรือทุกข์ใจหรืออึดอัดใจนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณาเราธรรมต้องมีความสุขนะครับต้องมีความสุข ต่อมาทุกขณะต้องรู้จักสำนึกคุณ สำนึกคุณฟ้าสำนึกคุณดินสำนึกคุณต่อพระวิสุทธิอาจารย์สำนึกคุณต่ออาวุโสสำนึกคุณต่อทุกๆคน นะแล้วขณะเดียวกันทุกขณะจิตใจในการดำเนินชีวิตในเดินการปฏิบัติการทำนั้นเนี่ย จิตใจอาศัยหลักคุณธรรมเที่ยงแท้มาปฏิบัติบำเพ็ญหรือไม่ นี่คือ3อันที่ใช้ตรวจสอบในการบำเพ็ญหากเราอยู่ในเส้นทางของ3อย่างนี้นะครับพระอาจารย์บอกว่าดี เพราะฉะนั้นบำเพ็ญธรรมก็คือการทำให้จิตใจของเรามีความสูงขึ้นยกระดับจิตขึ้นยกระดับจิตจิตก็อ่อนน้อมลงนะอ่อนน้อมลงมีการสำรวจตนตลอดเวลาแล้วขณะเดียวกันก็ใจกว้างเผื่อแผ่ส่งเสริมผู้อื่น ปฏิบัติธรรมก็ต้องมีความมุ่งมั่นเพราะการปฏิบัติดำเนินต่างๆเนี่ยมันไม่มีอะไรง่ายเหมือนที่ว่าโรยด้วยกลีบกุหลาบมันไม่ราบรื่นหรอกนะครับเพราะฉะนั้นในเส้นทางการบำเพ็ญแต่ละคนก็มีอุปสรรคต่างๆมากมายเราจะเห็นได้จากบททดสอบต่างๆนะครับการบำเพ็ญธรรมะการคัดกรองต่างๆนะเราก็ต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆที่เราได้พบเจอทั้งอุปสรรคในเรื่องของส่วนตัวอุปสรรคในเรื่องของสิ่งแวดล้อมอุปสรรคในเรื่องของสุขภาพอุปสรรคในเรื่องของการเงินการทองอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นการปฏิบัติงานธรรมจึงจำเป็นจะต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งมุ่งมั่น นะจึงจะสามารถที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆได้เขาเรียกไม่ย่นระย่อไม่ท้อแท้ต่อความยากลำบากต่างๆนะครับบางคนถึงขนาดว่าในสมัยก่อนนี่เขาเรียกว่ายอมสละชีวิตเพื่อให้ได้ซึ่งธรรมะนะถ้าเราจำได้ในสมัยของ พระโพธิธรรมมาจาริกเผยแพร่ ธรรมะในประเทศจีนใหม่ๆนั้นเนี่ย ท่านเสินกวงถึงขนาดยอมตัดแขนตัวเองเพื่อได้กราบขอรับวิถีธรรมเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นในการที่จะศึกษาหรือเป็นผู้ที่บรรลุหรือเรียนรู้ปฏิบัติดำเนินงานธรรมได้อย่างดีนั้นเนี่ย เราเห็นได้ว่าหลายคนในอดีตนะดูพระประวัติพระอริยเจ้าต่างๆเราเห็นถึงความมุ่งมั่นเสียสละไม่ว่ายากลำบากขนาดไหน ก็ไม่มีความว่าท้อแท้ถอดถอยนั่นเองนะครับเพราะนั้นเสมอต้นเสมอปลายเป็นความสำคัญ การที่เราจะมีความมุ่งมั่นได้เนี่ยพระอาจารย์เมตตาว่าก่อเกิดปณิธานวันใดวันนั้นจะรับรู้ได้ ปณิธานคือความมุ่งมั่นอันยิ่งใหญ่ นะครับเพราะฉะนั้นพระอาจารย์เมตตาว่าศิษย์รักเจ้าเอ๋ย การฟังธรรมะต้องสงบใจฟังแล้วจึงจะเข้าใจได้กระจ่างจริง เมื่อศิษย์รักสงบใจลงจะสัมผัสได้ถึงความวิเศษแยบยลแห่งธรรมะ เมื่อศิษย์รักนำธรรมะไปปฏิบัติจริงในทุกๆวันค่อยๆฝึกค่อยๆฝนค่อยๆขัดค่อยๆเกลาศิษย์จะพบดวงปัญญาสว่างใสและสามารถจัดการทุกเรื่องราวได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะฉะนั้น จำเป็นที่สุดในการที่จะรักษาความมุ่งมั่น จำเป็นที่สุดในการที่เราจะรักษาเส้นทางในการบำเพ็ญโดยไม่ท้อแท้ถดถอย เพราะแน่นอนอุปสรรคต่างๆมากมายก่ายกองอย่างที่เราบอกไปเมื่อตอนที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะรักษา ความมั่นคงนี้ได้เนี่ยมันต้องมีความ เกิดศรัทธาจนกระทั่งไม่แปรผันเกิดความรู้แจ้งเกิดความเข้าใจแท้จริงจนไม่เกิดความผันแปรในจิตใจก่อเกิดปณิธานเป็นเป้าหมายในการดำเนินการปฏิบัติบำเพ็ญนะครับเมื่อเราก่อเกิดปณิธานวันใดพระอาจารย์บอกวันนั้นเราจะรู้ได้ถึงความมุ่งมั่นของเรา เราจะรู้ได้ถึงความพยายามของเรา ความมีขันติ ในอารมณ์ความมีขันติใน ความรู้สึกแล้วก็ความมีขันติต่อความเป็นกิเลสทั้งหลายที่เรามีต้องอดทนอดกลั้น ในขณะเดียวกันความมีวิริยะ ความภาคเพียรนะภาคเพียรในการสร้างบุญกุศลซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นะความภาคเพียรที่เราจะ ละอกุศลกรรมที่เราเคยชินนิสัยที่เคยดีต่างๆของเราลง มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำถึงจุดนี้ได้นั้นเนี่ย เมื่อเราเข้าใจธรรมะอย่างแท้จริงพระอาจารย์เมตตาว่าในการที่จะให้เราเกิดความเข้าใจต่อธรรมะอย่างแท้จริงก็มีแต่ว่าต้องตั้งใจศึกษา เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะเนี่ยจำเป็นจะต้องใช้สมาธิ มีสติมีสมาธิเพื่อที่จะเกิดปัญญาให้ได้ เมื่อมีสติมีสมาธิฟังแล้วเนื่องจากธรรมะคือธรรมชาติของจิตเราเอง อาวุโสไม่ยากหรอกครับที่เราจะเข้าใจสภาวะจิตของเรา เพราะฉะนั้นเมื่อเราสามารถเข้าใจธรรมะเราจะเข้าใจตัวเองได้อย่างชัดเจน เราจะเข้าใจถึงความวิเศษแยบยลแห่งธรรมะ แล้วจากนั้นเราก็นำสิ่งที่เราได้ศึกษาเนี่ย มา ปฏิบัติ มาเป็นเครื่องสอนใจมาเป็นเครื่องเตือนใจ พระอาจารย์จึงเมตตาว่าในทุกๆวันค่อยๆฝึกฝนค่อยๆขัดเกลาเราก็จะเกิดดวงปัญญาสว่างใสและก็สามารถที่จะก้าวข้ามนะฮะหรือนำพาตนเองไปสู่เส้นทางที่ถูกต้องได้อย่างแน่นอนทีเดียว พระอาจารย์จึงบอกว่าเมื่อศิษย์รักก่อเกิดจิตศรัทธาขึ้นวันใด ศิษย์จะพบว่าโลกพันสว่างไสว หนทางกว้างใหญ่รอให้ศิษย์ได้ก้าวเดิน บัดนั้นศิษย์จะเกิดความตั้งใจอุทิศทุ่มเทเพื่อผองเวไนย ช่วยเหลืองานภารกิจฟ้านั่นคือก่อเกิดปณิธานในจิตใจแล้ว เวลานั้นเจ้าจะสัมผัสรู้ได้ถึงจิตใจของนักธรรมอาวุโสที่อยู่เบื้องหน้าว่าเป็นเช่นไร หวังว่าศิษย์รักทั้งหลายจะได้เรียนรู้ชีวิตจิตญาณตนจากก้าวบำเพ็ญ จนสามารถก้าวข้ามท้นทะเลแห่งความทุกข์คืนสู่แดนนิพพานด้วยกันทุกคนอาจารย์รอคอยศิษย์รักอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นพระอาจารย์เมตตาถึงตอนนี้ก็เพื่อให้เรานั้นก่อเกิดจิตศรัทธาก่อเกิดปณิธาน เมื่อเราเข้าใจถึงความมีศรัทธาเมื่อเราเข้าใจถึงความมีปณิธาน เมื่อเราสามารถที่จะทำให้มันมีขึ้นจากสภาวะ ของเราเอง โดยต้องไม่มีใครมาบอกไม่มีใครมาบังคับพระอาจารย์บอกว่าเราจะพบว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะเกิดความกระจ่างสว่างไสวโลกพันสว่างไสวแล้วก็เราจะมองเห็นเส้นทางเราจะรู้จักเส้นทางที่เราจะต้องก้าวเดินหรือปฏิบัติบำเพ็ญนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าถึงจุดนั้นแล้วพระอาจารย์บอกแน่นอนจิตของเรานี้เข้าสู่สภาวะของผู้บำเพ็ญเต็มตัว นะครับนั่นคือสภาวะของการช่วยเหลือภารกิจงานฟ้าเกิดความรู้สึกความเข้าใจความต้องการที่จะฉุดช่วยเหล่าเวไนย เมื่อนั้นนะเราจะรู้จักเลยว่าอาวุโสของเราไม่ว่าจะเป็นท่านเหล่าเฉียนเหลินท่านเฉียนเหลินนะครับพระอาจารย์พระอาจารย์ลินีหรือว่านักธรรมอาวุโสทั้งหลายเนี่ยมีจิตใจแบบไหนวันนั้นเราจะมีจิตใจเป็นแบบเดียวกับพวกท่านทั้งหลาย เพราะนั้นเมื่อเราเข้าใจสภาวะจิตแบบนี้เมื่อเราเข้าใจสภาวะตนแล้วรู้จักก้าวรู้จักเดินรู้จักปฏิบัติบำเพ็ญพระอาจารย์บอกว่ายังไงเราก็สามารถที่จะก้าวข้ามก้าวพ้นหรือเกิดความสำเร็จได้พระอาจารย์รอคอยเราอยู่นั่นเองนะครับ ปณิธานตั้งไว้ไม่บรรลุไม่อาจกลับคืนได้ ในการบำเพ็ญปฏิบัติในวิถีอนุตตรธรรมความสำคัญอยู่ที่ ตั้งปณิธานเจริญปณิธานบรรลุปณิธานดังนั้นหน้าที่ของเราที่เราจะต้องทำก็คือทำความมุ่งมั่นของเราความตั้งใจของเราให้สำเร็จลุล่วงให้จงได้นั่นเอง พระอาจารย์เมตตาครับว่าศิษย์รักเอ๋ยศิษย์รัก ยุคสุดท้ายเวลาคับขันแล้วจงตั้งใจจงตั้งใจ ภาระใครหน้าที่ใครจงไปกระทำให้สำเร็จ เรื่องทุกข์ที่สุดในชีวิตคือทำภารกิจไม่สำเร็จ วันนี้ภาระหน้าที่ของพวกเจ้าต้องอาศัยตัวของพวกเจ้าเองไปบรรลุไปทำให้สำเร็จ จงจำไว้ว่าปณิธานตั้งไว้ไม่บรรลุไม่อาจกลับคืนได้นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์ได้เตือนสติพวกเราให้เข้าใจปณิธานที่เราตั้งไว้เราก็จำได้วันแรกคุกเข่ารับธรรมะปณิธาน10ข้อ นะเข้าประชุมธรรม2วันก็ปณิธานเพิ่มขึ้นนะปณิธานนะเห็นงานธรรมสำคัญกว่างานทางโลกนะเห็น ปณิธานทรัพย์เป็นทานแรงกายเป็นทานวิทยาธรรมเป็นทานนี่แล้วก็มาปณิธานกินเจปณิธานอะไรต่างๆที่เราได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำไว้เราต้องทำให้สำเร็จนี่คือความหมายก็เหมือนกับเรารับหน้าที่มาเรารับหน้าที่นี้ไม่ใช่หน้าที่อะไรหน้าที่ทำตามความมุ่งมั่นของตัวเองทำให้ประสบความสำเร็จกลับคืนสู่ฟ้าเบื้องบน พระอาจารย์จึงเมตตาให้เราเข้าใจว่าศิษย์เจ้าเอ๋ยอย่ามัวเล่นๆ อย่ามัวเรื่อยๆเฉยๆอย่ามัวชักช้าล่ำไหล จงรีบเร่งจงรีบเร่งก่อนที่จะสายเกินไปอาจารย์จะรอพวกเจ้าให้มาพร้อมหน้ากันทุกคน ศิษย์รักทั้งหลายคือความหวังของอาจารย์อย่าให้อาจารย์ต้องผิดหวังเลยนะศิษย์เอ๋ยจงจำไว้นะครับจงจำไว้นะนี่คือสิ่งที่อาจารย์บอกเพราะฉะนั้นความมุ่งมั่นตั้งใจเมื่อมีแล้วมันก็ไม่มีใครทำอะไรเล่นๆ ทุกคนจะต้องเห็นความจริงจังทุกคนจะต้องเห็นความเร่งรัดจำเป็นความคับขันของกาลเวลานะความคับขันของเวไนยสัตว์ทั้งหลายนะนี่คือสิ่งที่เราไม่อาจจะทนรอได้พระอาจารย์บอกขอให้เราวันนี้รู้ตื่นมีความเข้าใจรู้ปณิธานตั้งปณิธานเจริญปณิธานขอให้มีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงอย่าได้ทำเป็นเขาเรียกว่าเฉื่อยแฉ เฉือนแชเฉื่อยแฉะชักช้าล่ำไหลนะครับ ด้วยเหตุที่ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์ใจคนนะครับพระอาจารย์บอกว่าระยะทางพิสูจน์แรงม้าการเวลาจะพิสูจน์ใจคนได้ช่วงเวลาแห่งการก้าวเดินผ่านไปรวดเร็วดูราวกับพริบตา เจตนารมณ์แห่งฟ้าเป็นเช่นไรเจ้ากระจ่างแจ้งหรือไม่ใจสืบสานของศิษย์เป็นอย่างไรกันบ้างหนอท้อแท้ทุกใจหรือไม่หนอเวลาคับขันแล้วพวกเจ้าได้ขัดเกลาตนบ้างไหม นี่คือสิ่งที่พระอาจารย์กำลัง ถ้าว่าตอนนี้เหมือนพระอาจารย์กำลังรอดูเรา มองเราอยู่ วัดใจกันระหว่างอาจารย์กับศิษย์ นะเพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นสดใส นะ ตอนปลายขอให้สดใสเหมือนกับตอนเริ่มต้นนี่เรียกว่าเขาเรียกว่า คงที่คงเส้นคงวานะครับรักษาเขาเรียกรักษาความคงเส้นคงวาไว้ได้เสมอต้นเสมอปลายนั่นเองนะพระอาจารย์ก็รอดูเรานะในฐานะของเราเป็นศิษย์วันนี้ศึกษาพระโอวาทกันมาจนถึงตอนนี้แล้วซึ่งเป็นตอนท้ายๆแล้วเป็นตอนที่พระอาจารย์ เมตตาเราวิธีทุกอย่างมาหมดแล้วเนี่ยนะครับวันนี้ก็อยู่ที่เราแล้วเราจะเอาอย่างไงพระอาจารย์จึงลักษณะของพระโอวาทตอนนี้ก็เหมือนกับพระอาจารย์ได้เมตตาให้กำลังใจพวกเรา เตือนสติพวกเรา ให้เราเข้าใจ ว่า สิ่งต่างๆที่เราดำเนินอยู่เนี่ยการบำเพ็ญธรรมะของเรามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ มันมีการพ้นทุกข์มันมีการก้าวสู่ความเป็น เขาเรียกว่าแดนนิพพานเป็นรางวัลนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยทีเดียว วันนี้เราได้ ตั้งใจในการปฏิบัติบำเพ็ญ แล้วหรือไม่อย่างไร นะครับได้ขัดเกลาตนไหมได้ศึกษาไหมยังดำเนินธรรมอยู่ไหมนะ เพราะฉะนั้นอาจารย์เลยถามศิษย์ทั้งหลายว่าก้าวมาถึงวันนี้จิตใจที่บำเพ็ญปฏิบัติธรรมและความกระตือรือร้นมีชีวิตวาในคำงานนั้นน่ะมีมากน้อยแค่ไหน ศิษย์เอ๋ยใจคือเข็มทิศหากคิดเช่นไรจะเข็มแห่งใจย่อมเบนไปสู่ทางนั้นหนทางหนึ่งอาจารย์ชี้ให้แล้วจะเดินหรือไม่อยู่ที่ตัวเราเอง วิถีธรรมนี้ไม่บังคับใครสุดแท้แต่ใจเจ้าอาจารย์บอกได้แต่เพียงว่าเลือกเดินทางสายนี้มิผิดแน่อาจารย์ก็ให้ความสำคัญ ให้ความรับประกันกับเราในอีกขั้นตอนหนึ่งอาจารย์บอกแล้วว่า คือพระวาทในช่วงนี้เป็นช่วงที่พระอาจารย์ดูใจเรานะครับให้กำลังใจเราแล้วก็พระวาทที่ พยายามที่จะชี้นำส่งเสริมนะ อยู่ที่เราทุกอย่างนะไม่ว่าเราจะเรียนรู้อะไรมาทั้งหมดอยู่ที่เราลงมือทำหรือไม่ทำความสำเร็จของการเรียนรู้อยู่ที่ได้ลงมือปฏิบัติไม่ใช่รู้เก็บไว้เฉยๆมันไม่เกิดประโยชน์อะไร นั้นธรรมะก็เช่นเดียวกันศึกษาแล้วเข้าใจหลักสัจธรรมความเป็นจริงแล้วรู้ภาระหน้าที่รู้บำเพ็ญจิตรู้บำเพ็ญใจรู้ปฏิบัติรู้การปฏิบัติบำเพ็ญภายนอกภายในแล้วลงมือทำหรือยัง แล้วลงมือทำอย่างเต็มที่ไหม เมื่อทำอย่างเต็มที่มีอุปสรรคต่างๆเนี่ยถดแท้ท้อแท้ถดถอยบ้างไหมนะพระอาจารย์บอกเราว่าวันนี้ทั้งหมดอยู่ที่เราเองเป็นผู้เลือก หนึ่งหนทางพระอาจารย์ชี้ให้แล้วการเดินอยู่ที่เราเอง ผู้หิวย่อมต้องกินเอง ผู้เจ็บไข้ได้ป่วยย่อมต้องได้รับการรักษาด้วยตัวเอง ไม่อายใครจะไปรักษาแทนกันได้ไม่มีใครจะแทนเราแทนจะกินแทนเราแล้วอิ่มเราจะอิ่มได้เพราะฉะนั้นการบำเพ็ญธรรมะก็เช่นเดียวกันต้องบำเพ็ญเองความสำเร็จก็จะเป็นของเราเองนั่น ตะแกรงฟ้าคัดล่อนผู้บำเพ็ญธรรมนะในการบำเพ็ญบอกว่าอุปสรรคต่างๆมีไว้เพื่อทดสอบจิตใจ เพราะฉะนั้น จิตใจของเราเนี่ยจะก้าวหน้าจะอดทน จะต่อสู้ฟันฝ่าหรือจะท้อถอยหลุดหายมันก็ขึ้นอยู่กับเราเองทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่ฟ้าเบื้องบนจัดสรร เรียนหนังสือยังต้องมีการสอบ สอบก็มีสอบได้สอบตก การบำเพ็ญธรรมะก็เช่นเดียวกัน ฟ้าก็ยังมีข้อสอบข้อสอบก็คืออุปสรรคความยากลำบากต่างๆในการปฏิบัติความขี้เกียจนะฮะ ในทางโลกในทางพุทธเราก็มีนิวรณ์ทั้งหลายนิวรณ์ได้แต่กามฉันทะพยาบาทถีนมิทธะ นะฮะอุทธัจจะนะมีความเป็นความไม่รู้ความมีวิจิกิจฉาความลังเลสงสัยนะ ตรงนี้ก็เช่นเดียวกันในการบำเพ็ญในวิถีพุทธธรรมเราก็เจอปัญหาต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะทั้งปัญหาส่วนตัวปัญหาสุขภาพปัญหากำลังทรัพย์ปัญหาเพื่อนร่วมบำเพ็ญ ทุกๆปัญหาล้วนแต่เป็นเขาเรียกเป็นข้อทดสอบเป็นข้อที่จะทำให้เรานั้นมองให้เห็นเป็น ข้อที่เราต้องเอาชนะและก้าวข้าม เพราะฉะนั้นนี่แหละฟ้าคัดล่อนผู้บำเพ็ญในกรณีแบบนี้นะครับพระอาจารย์เมตตาวสิทธิ์รักเอ๋ยศิษย์รัก กาลเวลาทดสอบจิตใจเจ้ามากมายในทุกๆปีตะแกรงฟ้าได้คัดล่อนฝึกฝนบำผู้ฝึกฝนบำเพ็ญให้ห่างจากอ้อมอกของอาจารย์ไปมากมายสักเท่าไหร่ ในทุกๆคลื่นลมฝนบนโลกโลกีที่เป็นดั่งเตาหลอม ได้เคี่ยวกำและเจียระไนจนได้เพชรเม็ดงามคือศิษย์รักของอาจารย์อย่างที่เป็นอยู่ทุกเวลานี้ อาจารย์พูดอยู่เสมอว่าศิษย์รักและอาจารย์ดุจดังพ่อลูกผูกพันด้วยความห่วงใยไม่มีวันจางหาย จากนี้ไปความผูกพันจากยิ่งแนบแน่นและสำแดงพลานุภาพให้ศิษย์รักได้ประจักษ์จริงนะครับนี่ก็คือสิ่งที่พระอาจารย์ได้พยายามที่จะบอกเรา เพราะว่าในช่วงนี้เป็นตอนที่ผู้น้อยบอกว่าเป็นตอนที่พระอาจารย์ให้กำลังใจแล้วก็ชี้นำเราเหมือนพระอาจารย์พูดคุยกับเรานะพระอาวุโสอ่านหรือฟังอยู่ก็ให้นึกเสมือนหนึ่งว่าพระอาจารย์ได้พูดคุยอยู่กับเราไปแบบนี้นะเหมือนกับพ่อสอนลูกเหมือนกับพระอาจารย์ครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์นะซึ่งมีความรักความเมตตาเป็นอย่างดีนี่คือลักษณะของพระวาท เพราะฉะนั้นนับแต่นี้นะพระอาจารย์เมตตานับแต่นี้จงตั้งใจเจริญรอยตามอย่างผู้ว่านอนสอนง่ายละอัตตาทิฏฐิชำระกิเลสให้สิ้นเมื่อนั้นศิษย์จะพบดาบแห่งปัญญาธรรม เจ้าทั้งหลายอย่าได้กลัวในการบำเพ็ญธรรมฟ้าเบื้องบนและสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยเคียงข้างอยู่เสมอ ไม่ว่าสภาวะสถานการณ์ทั้งในและนอกจะผันแปรไปอย่างไรใจเจ้าจะต้องมั่นคง ไม่ว่าจะประสบพบเจอสิ่งใดให้มีเพียงจิตสำนึกคุณหนึ่งเดียวเจอเรื่องร้ายอุปสรรคปัญหาให้ศิษย์มองฟ้าเบื้องบนให้โอกาสในการฝึกปฏิภาณไหวพริบเพื่อยกระดับจิตใจจงไร้ซึ่งการกล่าวโทษ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของภาวะตอนนี้ก็คือว่าเมื่อเจออุปสรรคต่างๆขอให้รู้อย่างหนึ่งที่ต้องรู้คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่กับเราเสมอพระอาจารย์อยู่กับเราเสมอ นะเป็นกำลังใจให้เราเสมอคอยหนุนช่วยเราอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่ต้องรู้ไม่ว่าจะอุปสรรคนั้นจะยากเย็นแก่นเห็นยังไงจงมีความมั่นใจว่าเราสามารถก้าวข้ามได้ นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือ จิตที่เราจะต้องเข้าใจก่อนอาจารย์ให้กำลังใจเรา ไม่ว่าเจออะไรก็ตาม ทุกสิ่งทุกอย่างที่มาไม่ว่าเรื่องร้ายหรือเรื่องดีเป็นเรื่องทดสอบตัวเราทั้งสิ้นดีก็ไม่หลงระเริงร้ายก็ไม่เขาเรียกถดถอยท้อแท้นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ย พระอาจารย์บอกว่าเป็นสิ่งต่างๆที่เราเจอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปัญหายิ่งใหญ่ปัญหาเล็กน้อยหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยเป็นการที่ฟ้าเบื้องบนฝึกฝนเรา นะในนี้บอกว่าฝึกปฏิภาณไหวพริบพระวาทบอกอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเวลาเจอเรื่องไม่ดีอย่าได้กล่าวโทษอย่าได้โทษฟ้าโทษดินโทษพระอาจารย์โทษใครต่างๆให้เรามองว่าเราเป็นการฝึกในการใช้ปัญญา เหมือนเราเป็นทหารเราฝึกนะแล้วก็มีการซ้อมรบอะไรต่างๆแล้วนะในการซ้อมรบก็เสมือนจริง มันก็ต้องมีความยากลำบากอยู่เป็นธรรมชาตินั่นเอง พระอาจารย์บอกให้เราขอศิษย์รักทั้งหลายจงดำเนินกิจการงานธรรมนะบำเพ็ญปฏิบัติธรรมด้วยความเที่ยงตรงและที่สำคัญยิ่งคือขอให้มีสติมีสมาธิมีปัญญามีความกล้าหาญ อาจารย์หวังว่าศิษย์รักทุกคนจะรักษาความเข้มข้นแห่งจิตศรัทธานี้และมุ่งมั่นบุกเบิกก้าวไปได้อย่างงดงามนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่เราต้องเป็นต้องมีนอกจากกำลังใจที่เข้มแข็งแล้วเรายังต้องมีสติปัญญาที่เรียกว่าแหลมคมเฉลียวฉลาดด้วยเช่นกันต้องมีความกล้าหาญที่จะลงมือกระทำหรือลงมือปฏิบัติในบางสิ่งบางอย่างซึ่งเป็นเรื่องที่ ลำบากยากเย็นก็ไม่ถดถอยท้อแท้ไม่หวาดกลัวไม่หวั่นเกรงไม่หลบลี้ไม่หนีหายนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในการบำเพ็ญพระอาจารย์บอกให้เรารู้ว่าหนทางแท้จริงแน่นอนการทดสอบก็ต้องทดสอบแท้จริงนะครับพระอาจารย์บอกว่าศิษย์รักเอ๋ย ชีวิตแห่งการบำเพ็ญธรรมนั้นต้องพบบ้างอุปสรรคขัดขวาง ต้องเจอบ้างความลำบากทุกเข็ญ ต้องมีบ้างน้ำตาที่ไหลรินต้องประสบบ้างถูกเหยียดหยามดูถูกไร้รนเข้าใจ แต่ทว่าสิ่งเหล่านี้ศิษย์จะก้าวข้ามผ่านไปได้ด้วยจิตใจที่ศรัทธาแท้จริงต่อวิถีธรรมด้วยจิตใจที่มุ่งมั่นแน่วแน่ต่อสัจธรรม ขอให้เราเข้าใจตรงนี้นะครับเพราะนี่คือสิ่งที่พระอาจารย์บอกว่าไม่ว่าเราจะเจออุปสรรคยังไงก็ตามขอให้ทำตามนี้ ขอให้เราก้าวข้ามอดทนอดกลั้นก็เรียกมีแรงไฟสุขุมในภาษาธรรมก็คือมีขันตินั่นแหละแรงไฟสุขุมก็คือความที่จะควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดควบคุมจิตใจควบคุมการกระทำไม่ให้เป็นไปในทิศทางที่ ไม่ถูกต้องไม่สมควรนะครับ ในขณะเดียวกันศิษย์รักทั้งหลายหนทางแท้ต้องเจอทดสอบจริงยิ่งบำเพ็ญจะต้องยิ่งเข้าใจยิ่งบำเพ็ญจะต้องยิ่งกระจ่างยิ่งบำเพ็ญจะต้องยิ่งแกร่งกล้ายิ่งบำเพ็ญจะต้องยิ่งเปี่ยมสุข นี่คือขอให้พวกเราทุกคนศิษย์รักทั้งหลายจงมีความมุ่งมั่นเถิดนะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจเราจะเห็นว่าอุปสรรคบางคนก็ เป็น ตัวกระตุ้น นะเป็นตัวทดสอบเรา นะทำให้เรานั้นสามารถเกิดความเข้าใจต่อหลักสัจธรรมต่อหลักการบำเพ็ญมากยิ่งขึ้น ทำให้เรากระจ่างแจ้งต่อตัวเราเองและผู้อื่นได้มากยิ่งขึ้นทำให้เรามีจิตใจที่เข้มแข็งและขณะเดียวกันสุดท้ายเราจะรู้ว่าเมื่อเราผ่านพ้นไปได้จิตใจของเราก็จะมีความสุขนะครับเพราะฉะนั้นความสุขเกิดจากความสำเร็จความสุขเกิดจากความก้าวหน้า อาจารย์บอกนี่คือขั้นตอนของการบำเพ็ญ ดังนั้นขั้นตอนของการบำเพ็ญเป็นอย่างไรนั้นอาจารย์สรุปให้เราฟังแล้วเราก็มาตรวจสอบดูว่าเราจะต้องเจออะไรบ้างนะเจออะไรบ้างในการบำเพ็ญไม่มีใครราบรื่นอย่างเดียวไม่มีใครมีแต่อุปสรรคอย่างเดียวทุกคนต้องเจอในทุกๆรูปแบบไปพร้อมๆกันนะครับพระอาจารย์บอกว่าศิษย์เอ๋ยศิษย์รักจงย้อนมองตรองพินิจใจของเจ้าสัจจะแห่งฟ้าแท้จริงอยู่ที่ตนหลักธรรมที่เที่ยงแท้อยู่ที่ใจอันเที่ยงตรง ศิษย์ก้าวบำเพ็ญปฏิบัติอย่างทุ่มเทมุ่งมั่นเสียสละไหนเลยอาจารย์จะไม่รู้อาจารย์เฝ้ามองดูพวกเจ้าทั้งหลายทุกขณะทุกเวลาบางครั้งเห็นศิษย์ลืมตัวไร้สำรวมก็เสียน้ำตาบ้าง บางคราวอาจารย์ยิ้มได้เมื่อเห็นเจ้าทั้งหลายเอาใจที่มุ่งมั่นอย่างลึกๆไปฉุดช่วยพี่น้องผองเวไนเห็นไหมเพราะฉะนั้นขั้นตอนบำเพ็ญก็คือบำเพ็ญธรรมบำเพ็ญจิตธรรมะอยู่ที่จิตใจของเราจิตใจของเราก็คือธรรมะคิดดีพูดดีทำดีนี่คือสภาวะแห่งสัจธรรมอันเป็นกุศลของจิตนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ในการบำเพ็ญหมั่นย้อนมองจิตใจของเรา ทำทุกอย่างให้ตรงต่อหลักสัจธรรมทั้งคิดทั้งพูดทั้งการกระทำมุ่งมั่นฉุดช่วยเวไนช่วยเหลือพระอาจารย์ช่วยงานฟ้านี่คือเส้นทางในการเป็นว่าไม่ได้ยากเย็นอะไรเพราะฉะนั้นทุกอย่างนั้นอยู่ที่ตัวเราพระอาจารย์ยังคงเน้นย้ำว่าพระองค์ได้ทรง เฝ้ามองเราอยู่เสมอ นะเมื่อเราแย่พระองค์ก็เสียใจเมื่อเราดีพระองค์ก็ดีใจเหมือนกับพ่อแม่ลูกเรียนเก่งลูกสอบได้ก็ดีใจลูกสอบตกก็มีเสียใจบ้างเป็นธรรมดานะครับ ศิษย์รักเอ๋ยแม้บางครั้งเจ้าต้องก้ำกลืนรู้สึกผิดหวังรู้สึกอ่อนล้ารู้สึกทุกข์ระทมท้อแท้บางคราวอยากจะเลิกลาเสียด้วยซ้ำทั้งหมดทั้งปวงนี้อาจารย์จะไม่กล่าวโทษพวกเจ้าเพราะนี่คือขั้นตอนของการบำเพ็ญ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจออุปสรรค คุณน้อยบอกเราว่าพระโอวาทตอนนี้เป็นเหมือนพระอาจารย์คุยกับเรา ถ้าอาวุโสฟังให้พยายามตั้งจิตแบบนี้ว่าพระอาจารย์กำลังพูดกับเราอยู่ พระอาจารย์กำลังบอกกับเราอยู่ เพราะฉะนั้นพระอาจารย์จึงบอกว่าผู้บำเพ็ญทุกคนต้องเจอแบบนี้ แบบไหนแบบที่เรากำลังเจออยู่นี่แหละแบบนี้แหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ตามหนึ่งก็คือความลำบาก ความท้อแท้ความยาก นะความขี้เกียจนะความรู้สึกอยากจะ เฉยชาความรู้สึกทุกอย่างพระอาจารย์บอกเพราะไอ้ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้ มันคือขั้นตอนของการบำเพ็ญ เพราะฉะนั้นถ้าเราแพ้เราก็ไม่ผ่านแค่นั้นเอง หน้าที่เราก็คือทำให้เราผ่านเพราะฉะนั้นความรู้สึกผิดหวังความรู้สึกอ่อนล้าความทุกข์ระทมท้อแท้ความอยากจะเลิกลาความอยากจะยุติความอยากจะเฟดเอาท์ต่างๆเนี่ยพระอาจารย์บอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้บำเพ็ญ อย่าไปคิดมากนะครับวันนี้ทำยังไงก็ได้ให้ผ่านความผิดหวังนี้ไป ให้ผ่านความรู้สึกอ่อนล้านี้ไป ระทมท้อแท้ไม่เอาต้องก้าวข้ามให้ได้ เมื่อเราก้าวข้ามไปได้เราก็จะประสบความสำเร็จเราก็จะเขาเรียกว่าผ่านขั้นตอนมียกระดับจิตของเรายกระดับความมุ่งมั่นทุ่มเทของเรา แล้วเราก็สามารถก้าวถึง บรรลุถึง ปณิธานของเราได้ในที่สุดนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่พระอาจารย์เมตตาให้กับเราตอนนี้วันนี้ผู้น้อยก็จะร่วมศึกษากับผู้ทุกท่านเพียงแค่นี้ก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาต่อกันวันพุธหน้านะในเวลาเดียวกันนี้วันนี้ก็หากผู้น้อยพูดผิดพลาดไม่ครบถ้วนสมบูรณ์แต่ประการใด ขอฟ้าเบื้องบนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับรวมทั้งพระอาจารย์จี้กงได้โปรดเมตตาให้อภัยอาวุโสทั้งหลายโปรดส่งเสริมชี้แนะอนุโมทนากับอาวุโสทุกท่านครับผมสวัสดีครับ